ต่อนนี้ไป บรรดาเพื่อนภิกษุสมณเณร และบรรดาญาโยมพุทธบริษัท รับฟังคำแนะนำในการเจริญพระกรรมฐาน วันนี้ได้พูดถึงพุทธานุสติกรรมฐาน แล้วก็พอพูดถึงนิมิต ของฌาน คือนิมิตอย่างพระพุทธรูปถ้าเรามองดูสีเหลือง แต่ความจริงถ้าดูไปดูไป พิจารณาไปเห็นภาพไปในที่สุด ถ้ายังเป็นสีเหลืองอยู่ยังถือว่า เป็นอุปจารสมาธิเบื้องต้น แต่ต่อไปต่อไปสีเหลืองจะคลายทีละน้อยละน้อยละน้อย คลายไปหาขาว จนทั้งขาวผ่องใสจริงๆจึงที่ว่าเต็มอุปจารสมาธิ แล้วก็ในตอนนั้น ตามหลักปฏิบัติท่านได้ฝึกกำลังใจ ว่านึกถึงภาพพระพุทธรูปให้อยู่สูงขึ้นไป ภาพพระพุทธรูปก็จะสูง ให้ไปอยู่ทางซ้ายอยู่ทางขวาอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหลังจะเป็นไปตามนั้น เรานึกขออาราธนาขอให้ภาพพระพุทธรูปใหญ่ขึ้นภาพจะใหญ่ขึ้นตามต้องการ คอยนึกให้ภาพเล็กลงภาพก็จะเล็กลงตามต้องการ อย่างนี้ชื่อว่าเต็มกำลังของอุปจารสมาธิ คำว่าอุปจารสมาธิก็คืออุปจารฌาน คำว่าอุปจารฌานก็คือหมายว่าใกล้จะเข้าถึงฌานสมาบัติ แล้วต่อไปถ้าหากภาพพระพุทธรูปนั้นกลายเป็นแก้ว เป็นแก้วใสทั้งองค์อย่างนี้เป็นฌาน แต่อย่าลืมว่าการทรงสมาธิก็ดี การทรงฌานก็ดีจะอยู่ไม่นานนัก สักประเดี๋ยวเดียวภาพก็จะเคลื่อนก็จะหายไป ตอนนี้การที่จะทรงฌานทรงสมาธิได้ดีจริงๆต้องมีการฝึกเป็นพิเศษ เขาฝึกการตั้งเวลา อย่างสมัยก่อนถ้าไม่ได้ใช้นาฬิกา ไม่ได้ใช้นาฬิกาปลุก ท่านใช้เอาสตังค์เข้าไปติดเข้าที่เทียนแล้วก็จุดเทียน หลับตาภาวนานึกถึงภาพอะไรก็ได้ตามกรรมฐานนั้นๆ แต่ว่าติดใกล้ๆก่อนแต่เมื่อเทียนหล่นเต้งสตังค์หล่นออกมาแสดงว่าเทียนไหม้ไปถึงสตังค์แล้ว ก่อนที่เทียนจะไหม้ไปถึงจะพยายามควบคุมกำลังใจไม่เคลื่อนไปที่อื่น ให้ทรงอยู่ในส่วนของสมาธิ แต่การทำอย่างนั้นก็ไม่ใช่วันสองวันต้องทำกันหลายๆวันให้จิตชิน การติดเทียนใกล้ๆอย่างนั้นต้องทำจนชินในที่สุดเมื่อนั่งเริ่มนั่งปั๊บจิตจับสมาธิได้ทันทีทรงตัว และก็ไม่เคลื่อนไปไหนจนกว่าไฟจะไหม้เทียนไปถึงสตังค์สตังค์หล่น ต่อเมื่อมีความชำนาญมากขึ้นก็หยับให้ยาวลงมาตามลำดับ ฉะนั้นเวลานี้เราจะใช้เวลาตั้ง ใช้นาฬิกาตั้งเวลาก็ได้การทรงสมาธิต้องฝึกเป็นพิเศษ แต่ว่าสำหรับวันนี้ก็อยากขอพูดถึงอาการของอุปจารสมาธิ คำว่าสมาธิแปลว่าการตั้งใจ ตั้งใจนึกถึงพระพุทธรูป เป็นพุทธานุสติ ตั้งใจเห็นสีพระพุทธรูปเป็นสีเหลืองเป็นกสิณเรียกปิฎกะกสิณ ตั้งใจรู้ลมหายใจเข้าออกด้วยอานาปานุสติ นี่การตั้งใจก็สุดแล้วแต่กำลังใจจะทรงได้นานหรือไม่นาน ต่อมาการตั้งใจได้ระยะเวลาเล็กน้อย อย่างภาวนาก็ดีพิจารณาก็ตามหรือรู้ลมหายใจเข้าออกก็ตาม ใช้เวลาได้เล็กน้อยจิตก็เคลื่อนไป อย่างนี้ท่านเรียกว่าคณิกะสมาธิ พอสมาธิมีกำลังสูงขึ้น มีการเอิบอิ่มมีความปลื้มใจมีความเต็มใจไม่อิ่มไม่เบื่อในการทำอย่างนี้เข้าถึงเขตอุปจารสมาธิ พอถึงอุปจารสมาธิคือสมาธิเฉียดฌาน ถ้าตามลักษณะการปฏิบัติเรียกว่าปีติ ปีติแปลความอิ่มใจเกิดขึ้น การถึงปีตินี่จะมีความเอิบอิ่มใจไม่อยากอิ่มไม่อยากเบื่อไม่อยากเลิก อยากจะทำเรื่อยๆตั้งใจทำสมาธิเมื่อไรก็ได้เมื่อนั้น บางทีทำงานทำการอยู่มือกำลังทำงานใจเริ่มตั้งสมาธิขณะทำงานสมาธิก็ทรงตัว แต่อาจจะอยู่ได้ไม่นานนักก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าการเข้าสมาธิได้เร็ว การเข้าสมาธินั้นถ้าเร็วเท่าไรก็ยิ่งดี อย่างนี้ถือว่าเข้าถึงปีติ พอเข้าถึงปีติแล้วขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกคน ควรจะทราบว่าอาการของปีติจริงๆนะมี5อย่าง เรื่องอาการของปีติที่ก็มีหลายคนที่มีความไม่เข้าใจ พอถึงอาการของปีติเข้าบางคนก็หนักใจบ้างทุกข์ใจบ้างคิดจะเป็นอะไรอยากจะเลิกเสียบ้างอยากจะทำให้คลายตัวบ้าง ความจริงถ้าสมาธิถึงตอนนั้นมันก็จะเป็นอย่างนั้น แต่ว่าอาการของปีติก็เป็นไม่เหมือนกันทั้งหมดทุกคนบางคนก็สัมผัสอย่างเดียวบ้างบางคนสัมผัสสองอย่างสามอย่างบ้าง อาการของปีติจริงๆมีห้าอย่างก็มีพวก ปรารถนาพุทธภูมิเข้าไปถึงขั้นสูง จึงจะผ่านปีติทั้งห้าอย่าง อาการของปีติอันดับแรกก็คือหนึ่งขนพองสยองเกล้า นั่นก็หมายความว่าขณะที่ภาวนาอยู่ สักครู่หนึ่งประเดี๋ยวหรือประเดี๋ยวเดียวก็ตาม จะมีอาการขนลุกสู้ซ่าทั้งตัว แต่จิตใจเริ่มเป็นสุขมากขึ้น อาการอย่างนี้เป็นอาการของปีติตอนที่หนึ่ง จะในบรรดาญาโยมและท่านนักปฏิบัติทุกท่านจะพึงทราบว่าเวลานั้นอาการขนลุกสู้ซ่าเกิดขึ้นก็ตาม แต่ว่าจิตใจจะมีความเป็นสุขมากสมาธิจะทรงตัวมาก ให้ทราบว่านั่นเป็นอาการของปีติไม่ใช่อาการผีหลอก บางคนก็เข้าใจว่ามีอาการผิดปกติอยากให้อาการนั้นเลิกไป แต่ถ้าว่าถ้าอาการของสมาธิยังทรงอยู่ขณะนั้นลำดับนั้น อาการนั้นก็จะปรากฏอยู่เวลาที่เจริญสมาธิ แต่เมื่อรู้อย่างนี้แล้วก็จงอย่าใจเข้าไปบังคับ พอนั่งปั๊บอาการอย่างนั้นยังไม่ปรากฏก็คิดอยากจะให้มันปรากฏอันนี้จิตฟุ้งซ่านใช้ไม่ได้ ก็จงอย่าสนใจในมันอาการจะปรากฏหรือไม่ปรากฏก็ตาม เรามีหน้าที่รู้ลมหายใจเข้าออก มีหน้าที่รู้คำภาวนา ก็ตั้งใจจับที่ลมหายใจเข้าออกจับที่คำภาวนา ในขณะที่จิตเข้าถึงปีติตอนนี้เป็นอุปจารฌานจิตเริ่มเป็นทิพย์ ตอนที่จิตเริ่มเป็นทิพย์นี่อาจจะมีภาพปรากฏทางใจ แต่ว่าเราคิดว่าเป็นทางตา บางท่านเห็นภาพสีเขียวบ้างสีแดงบ้างสีเหลืองบ้าง บางทีก็เห็นภาพเป็นพระพุทธเจ้าลอยมาบ้างพุทธรูปลอยมาบ้าง เห็นเป็นเทวดาบ้างเป็นนางฟ้าบ้างเป็นวิมานบ้าง ภาพทั้งหมดที่ปรากฏในพระจิตเราเริ่มเป็นทิพย์ แต่ได้ว่าภาพที่ปรากฏขึ้นนี้จะมาแป๊บเดียวก็หายไป ทุกคนยังอย่าสนใจในภาพ ความจริงที่หายไปในภาพเขาไม่ได้หาย ที่หายไปคือกำลังใจเราเห็นภาพเขาเกิดความตกใจจิตสะดุด ลดจากสมาธิส่วนนั้นต่ำลงมาก็ไม่สามารถจะเห็นได้ อารมณ์ใจที่เป็นทิพย์ก็มีอยู่จุดเดียวเฉพาะอุปจารสมาธิ ฉะนั้นขอทุกคนเมื่อปรากฏภาพอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้น จงอย่าสนใจในภาพ เอาจิตเข้าหันเข้ามาจับรู้ลมหายใจเข้าออกภาวนาไปตามเดิม ให้สังเกตดูว่าถ้าจิตเรายังทรงตัวระยะนั้นมีสมาธิระยะนั้นภาพจะยังอยู่ ถ้าจิตเป็นสมาธิลดต่ำลงมาภาพจะหายไป ตอนนี้ก็มีความสำคัญในคนบ้ากันตอนนี้ก็มาก เขาติดในภาพ เคยเห็นภาพสวยสดงดงามก็เริ่มติดใจในภาพ ในตอนวันหลังๆเริ่มปฏิบัติใหม่ตั้งใจนึกอยากจะเห็นภาพ มันก็ไม่เห็น ในเมื่อไปเห็นก็มีความขยันหมั่นเพียรมากขึ้นนั่งนานเข้าปฏิบัตินานเข้าไม่พักไม่ผ่อน อยากจะเห็นภาพมันก็ไม่เห็น ในที่สุดกินไม่ได้นอนไม่หลับเกิดอาการความกลุ้มเป็นโรคประสาทอันนี้ต้องระวัง เรามีหน้าที่อย่างเดียวต้องไม่สนใจในภาพ ให้การอยากในจิตฟุ้งซ่าน ต้องสังเกตให้ดีว่าภาพที่เราจะพึงเห็น เป็นอาการที่เราไม่ต้องการอะไรเลย เป็นอาการที่เราต้องการรู้เฉพาะลมหายใจเข้าออกกับคำภาวนา เมื่อจิตรู้เฉพาะลมหายใจเข้าออกรู้เฉพาะคำภาวนาเวลานั้นจิตก็ว่างจากกิเลส เมื่อจิตว่างจากกิเลสอารมณ์ใจก็เริ่มเป็นทิพย์ ในเมื่ออารมณ์ใจเริ่มเป็นทิพย์ก็สามารถเห็นภาพ ที่เป็นทิพย์ได้ยินเสียงที่เป็นทิพย์ได้ตอนนี้ต้องระวัง ในอาการของปีติที่สอง คือ น้ำตาไหล ปีติขั้นที่สองถ้าปรากฏกับใครอย่างนี้จะมีน้ำตาไหลเพราะเริ่มทำสมาธิ จิตเริ่มเป็นสุขเข้าถึงจุดนี้แล้วน้ำตาจะไหล แต่บางคนมีปีติทรงตัว เมื่อเลิกจากเจริญสมาธิไปแล้วไปคุยกับใครเข้าจิตเกิดความปลื้มน้ำตาไหล บางคนมารายงานบอกว่าร้องไห้แต่ความจริงไม่ใช่ร้องไห้ ร้องไห้นี่ต้องเป็นอาการของการเสียใจและดีใจเกินไปเสียใจเกินไปจึงร้องไห้ แต่อาการอย่างนั้นเป็นอาการก็ปีติกรรมฐานคือความอิ่มใจ ดังนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายถ้าอาการอย่างนั้นปรากฏขึ้นมันจะน้ำตาจะไหลก็ปล่อยให้มันไหลไป อย่าลืมว่าขณะที่ขนลุกสู้ซ่าก็ตามน้ำตาไหลก็ตามเวลานั้นจิตเป็นสุข คือเข้าถึงปีติมาถึงปีติก็เข้าสุข เป็นอาการใกล้จะถึงฌาน ตอนนี้อาการที่สามของปีติก็มีการโยกโครงร่างกายโยกโครง เวลาเริ่มทำสมาธิพอจิตใจเริ่มจะใช้งานได้ พอเริ่มเข้าถึงปีติปีติมีกำลังสูงขึ้น ร่างกายจะโยกไปโยกมาโยกข้างหน้าโยกข้างหลังบางทีโยกลงไปหัวก็ใกล้จะถึงพื้น แต่มันก็ไม่ล้มมันก็เงยมาได้เองแล้วโยกซ้ายโยกขวาเป็นต้น อาการอย่างนี้ก็มีหลายๆคน ที่มีความเข้าใจว่าเกิดอาการวิปริตกับร่างกาย อยากจะให้เลิก ความจริงไม่ควรจะเป็นอย่างนั้น ในเมื่อขณะใดที่จิตเข้าถึงปีติส่วนนี้ และจิตมีความเอิบอิ่มจิตมีความสุขเข้าถึงขั้นที่สี่ของปฐมฌาน กำลังจะเข้าปฐมฌานอยู่เป็นความดี ก็ไม่ต้องวิตกไม่ต้องกังวลว่าร่างกายไปโยกไปโยกมาโยกมาโยกไปยังไงก็ช่างของมัน เพราะการเจริญกรรมฐานเราต้องการอย่างเดียวคือจิตเป็นสุข คำว่าจิตเป็นสุขก็หมายความเวลานั้นกิเลสไม่ยุ่งกับจิตจิตห่างจากกิเลส เมื่อจิตห่างจากกิเลสกังวลมันก็ไม่มีมีอารมณ์ความสุขร่างกายเป็นไงก็ช่าง ถ้าปีติก้าวสูงขึ้นไปอาการโยกทางร่างกายจะไม่มี หรือว่าถ้าจิตลดลงจากปีติส่วนนี้อาการโยกก็จะไม่มีเหมือนกัน ฉะนั้นถ้ามีอาการโยกไปโยกมาโยกมาของร่างกายก็ปล่อยไปตามเรื่องคุมใจไว้ทรงตัว อาการทรงใจคุมใจทรงตัวสังเกตว่าขณะนั้นถ้ายังมีความเอิบอิ่มอยู่มีความปลื้มใจเป็นอาการของปีติ ถ้าเวลานั้นพร้อมๆกับความอิ่มใจเกิดความสุขอย่างยิ่งยอดยิ่ง เป็นความสุขที่เราไม่เคยพบมาในการก่อนอย่างนั้นเข้าถึงสุขของกรรมฐานในปฐมฌาน และต่อไปก็อาการของปีติข้อที่สี่ที่เรียกกันว่าอุเพงคาปีติ ปีติข้อที่สี่นี่ถ้าตามแบบท่านบอกว่าจะมีการตัวลอยขึ้นบนอากาศ แต่ส่วนที่ปฏิบัติจริงๆจะเต้นปึงปังคงคลางคล้ายๆกับปลุกพระ บางรายก็มีการยืนขึ้นบ้างทำท่านู้นทำท่านี้บ้าง แต่ว่าจิตเป็นสุข จิตมีความเอิบอิ่มจิตมีความสุขมาก และบางท่านเมื่อนั่งแล้วพอจิตทรงตัวในด้านนี้ก็ตัวลอยขึ้นบนอากาศ ถ้าตัวลอยมันก็ลอยสูงตามกำลังอย่างวิหารนี่มีเพดาน ถ้ามันลอยสูงขึ้นไปศีรษะไปกระทบเพดานมันจะกระทบเบาๆมันก็จะลอยกลับมานั่งที่เดิมตามเดิมมันจะไม่ไปไหน ไอ้การนั่งก็จะทรงตัวเหมือนเก่าทุกอย่าง ร่องรอยเดิมจะไม่คลาด ไอ้การเต้นเหมือนปลุกพระก็ดีในการตัวลอยบนอากาศก็ดีเป็นปีติที่สี่เขาเรียกว่าเป็นคาปีติ นี่ถ้าอาการเป็นอย่างนี้จิตมันก็เป็นสุขมากขึ้น ขอจงอย่าคิดว่าอยากจะเลิกจากมันก็ปล่อยมันไป ถ้าจิตสูงขึ้นไปก็อาการนี้ก็จะหมด ก็จะงดจะเลิกไป ต่อไปก็เป็นอาการของปีติที่ห้า ที่เรียกว่าพรณาปีติ อาการปีติที่ห้านี้อันดับแรกจะมีความรู้สึกว่ามีความสดชื่น เป็นพิเศษ ร่างกายจะรู้สึกว่าร่างกายใหญ่จะสูงขึ้น หน้าตาจะใหญ่ขึ้น หน้าตาจะใหญ่ใจจะสูง เป็นความรู้สึกนะแล้วก็จะมีเหมือนแค่ลมออกจากร่างกาย ริ้ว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 กายจะเบาเข้าไปทีละหน่อยละหน่อยละหน่อยหน่อย ในที่สุดถ้าถึงที่สุดของกรรมฐานปีติกองนี้จะมีความรู้สึกว่าร่างกายไม่เหลือเลย ทางร่างกายจะไม่มีความรู้สึกเลย จะมีความรู้สึกว่าหน้ากับหัวมันโตใหญ่เป็นพิเศษ แต่ก็จะมีความสุขอย่างยอดเยี่ยมจิตจะมีความปราบปลื้มจิตจะมีความสุขมาก อาการอย่างนี้เป็นอาการของปีติที่ห้าที่เรียกว่าพรณาปีติ ทีนี้มาขอบรรดาญาโยมพุทธบริษัทรับฟังอีกทบทวนอีกครั้งหนึ่งว่าอาการของปีติที่ห้าคือหนึ่ง ขนพองสยองเกล้าคือขนลุกสู้ซ่า สองน้ำตาไหลสามร่างกายโยกโคลง สี่ตัวลอยขึ้นบนอากาศห้าการซาบซ่าน เป็นนั้นว่าปีติทั้งห้าอย่างนี้ก็จะไม่ปรากฏแก่ทุกคนทั้งห้าอย่าง เว้นไว้แต่ว่าท่านผู้นั้นจะเป็นนักปฏิบัติเพื่อปรารถนาพุทธภูมิ และก็เป็นพุทธภูมิขั้นสูง ใกล้บารมีเต็ม จะต้องผ่านปีติทั้งห้าอย่างนี้เพราะพุทธภูมิเป็นหลักวิชาครู จำเป็นต้องไปสอนคนอื่นฉะนั้นอะไรจะมีบ้างต้องกระทบหมด เมื่อการถึงปีติทั้งห้าอย่างแล้วคุมกำลังใจแบบสบายอย่าสนใจกับอย่างอื่น อย่างนี้ถ้าเข้าถึงปีติจิตก็จะเข้าถึงฌานเป็นของง่ายแล้วใกล้มาก พอจิตเข้าถึงปีติคือมีความอิ่มใจสังเกตให้ดีนะ หลังจากนั้นไปอารมณ์ก็จะมีความสุข อารมณ์มีความสุขยอดเยี่ยมจุดที่อารมณ์มีความสุขอย่างยอดเยี่ยมจิตก็จะมีการทรงตัว ไม่นึกถึงอาการภายนอก นอกจากคำภาวนาหรือลมรู้ลมหายใจเข้าออก หลังจากนั้นจิตจะเข้าสู่ระดับของฌานปฐมฌาน ถ้าจิตเข้าสู่หลักของปฐมฌานก็สังเกตได้ว่า หูเราได้ยินเสียงภายนอกทุกอย่างอย่างเวลานี้อย่างนกร้อง นกร้องเราได้ยินคนพูดเราได้ยินเขาร้องรำทำเพลงเราได้ยิน แต่ว่าเวลานั้นทั้งหมด หูได้ยินแต่ใจไม่รำคาญในเสียง อย่างนี้เป็นอาการของปฐมฌาน สำหรับการแนะนำกรรมฐานทั่วไปก็ยุติแต่เพียงเท่านี้นะต่อนนี้ไปก็ขอแนะนำเรื่องการปฏิบัติเรื่องมโนยิทธิ ที่พูดมาเมื่อกี้นี้เป็นกรรมฐานทุกระดับทั้งสี่หมวดจะต้องมีอาการเหมือนกันต้องรับรู้รับทราบไปก่อน สำหรับมโนยิทธิที่บรรดาท่านพุทธบริษัทปฏิบัติอยู่เวลานี้เป็นหมวดที่สามของกรรมฐาน ที่เรียกว่ามโนยิทธิแปลว่ามีฤทธิ์ทางใจ การปฏิบัติระดับแรกก่อนจะภาวนา ขอญาติโยมทั้งหมดตั้งใจ แผ่เมตตาไปในจักรวาลทั้งปวง ทั่วจักรวาลทั่วโลก ให้มีความรู้สึกตั้งกำลังใจว่าเราจะเป็นมิตรที่ดีของคนและสัตว์ทั้งโลก ไม่มีสัตว์ตนใดไม่มีบุคคลตนใดที่เราจะเป็นศัตรูกับเขา ถ้ามีกำลังใจคิดนี้อารมณ์ใจจะเป็นสุข ในเมื่ออารมณ์ใจเป็นสุขแล้วหลังจากนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกคน ตั้งใจรู้ลมหายใจเข้าออก เวลาให้ใจเข้ารู้อยู่ให้ใจเข้า เวลาให้ใจออกรู้อยู่ให้ใจออก ให้ใจเข้ายาวก็รู้ให้ใจออกยาวก็รู้ ให้ใจเข้าสั้นก็รู้ให้ใจออกสั้นก็รู้เอาแค่รู้ หลังจากนั้นก็เริ่มใช้คำภาวนาควบคู่กันไป คำภาวนาก็มีความสำคัญเพราะเป็นเครื่องโยงใช้คิดกำหนดให้ทราบว่าเราจะมีสมาธิหรือไม่มีสมาธิ ขณะที่รู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกเราเรียกกันว่าอานาปานุสติกรรมฐาน ถ้าหากว่าพอรู้คำภาวนาด้วย คำภาวนาก็คือใช้คำภาวนาว่านะมะพะทะ ใช้คำภาวนาสี่คำ หายใจเข้านึกว่านะมะหายใจออกนึกพะทะ เวลาที่จิตเข้าไปรู้ลมหายใจเข้าออกต้นขอจงอย่าบังคับอารมณ์ใจ อย่าบังคับร่างกายเพราะร่างกายให้ใจแรงก็ตามให้ใจสั่นเบาก็ตามปล่อยเป็นเรื่องของร่างกาย ถ้าไปบังคับร่างกายว่าให้ใจเบาเกินไปเรารู้น้อยให้ใจแรงๆอย่างนี้จะเหนื่อยผิดจิตฟุ้งซ่าน รวมความว่ารู้ลมหายใจเข้าออกพร้อมคำภาวนาควบคู่กันไปหายใจเข้านึกว่านะมะหายใจออกเนื้อพระทะ ในการเจริญกรรมฐานบทนี้จะต้องได้ทิพยญาณก่อน คำว่าทิพยจักขุญาณไม่ได้แปลว่าลูกตาเป็นทิพย์ คำว่าทิพยญาณหมายถึงความรู้สึกทางใจคล้ายตาทิพย์เพราะญาณนี่แปลว่ารู้ แล้วเพราะเรามีร่างกายเนื้อเรามีตาเป็นทิพย์ไม่ได้ ไม่เหมือนเทวดานางฟ้าหรือพรหมถ้ามีร่างกายเป็นทิพย์ถ้าก็มีตาเป็นทิพย์ได้ คำว่าทิพยญาณจะเกิดนี่ไม่ใช่เกิดระหว่างภาวนา หรือไม่เกิดระหว่างรู้ลมหายใจเข้าออก จะเกิดขึ้นต่อเมื่อจิตว่างจากกิเลส มันอาจจะว่างชั่วคราวเลิกแล้วกิเลสเกาะใหม่ก็เป็นเรื่องของร่างกายเรื่องของจิตใจ แต่ตอนปฏิบัติให้มันว่างจากกิเลสขณะได้ท่านเวลานั้นจิตสะอาดจากกิเลสน้อย ความเป็นทิพย์ก็เกิดน้อยจะมีแต่ความรู้สึกแต่จิตไม่เห็นภาพ การเห็นภาพแต่จิตเห็นนะไม่ใช่ตาเห็น ถ้าความจิตสะอาดจากกิเลสปานกลาง จิตจะเห็นภาพแต่ว่าเห็นภาพไม่ชัดจิตมีความรู้สึกแต่เห็นภาพไม่ชัดเจนนัก ถ้าจิตสะอาดถึงที่สุด จิตมีความรู้สึกเพราะว่าจิตเห็นภาพมาก ถ้าต้องการให้จิตสะอาดไวๆ จิตสะอาดมากๆก่อนภาวนาของบรรดาญาโยมพุทธบริษัท หาทางตัดกังวลในร่างกายเสียก่อน ให้มีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าความทุกข์ทั้งหลายที่เกิดขึ้นกับเรา มันมาจากร่างกายตัวเดียว ความหิวเป็นทุกข์เพราะเรามีร่างกายถ้าไม่มีร่างกายเราก็ไม่หิว ความหนาวเกินไปร้อนเกินไปเป็นทุกข์ก็เพราะมีร่างกาย ถ้าไม่มีร่างกายเราก็ไม่หนาวไม่ร้อน ความป่วยไข้ไม่สบายเป็นทุกข์ก็เพราะว่าเรามีร่างกาย ถ้าไม่มีร่างกายความป่วยไข้ไม่สบายก็ไม่มี ความปรารถนาไม่สมหวังเกิดขึ้นก็เพราะเรามีร่างกาย ความตายเกิดขึ้นเพราะเรามีร่างกายก็รวมความว่า ความทุกข์ทั้งหลายแหล่ที่ปรากฏกับเราก็คือมีร่างกาย ถ้าเราต้องการความสุข ก็ต้องพยายามปฏิบัติตามคำแนะนำขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระใช้เป็นวิปัสสนาญาณแต่ความจริงก็ใช้ปาสกุลผี ว่าอนิจจาวสังขาราแปลว่าสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปายธรรมจะทำนิโนเมื่อเกิดขึ้นแล้วก็เสื่อมไป อุปัชชิตวานิรุชชันติเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเตสังบูปสโมสุขโข การเข้าไปสงบกายนั่นเชื่อเป็นสุข นั่นก็หมายความถ้าเราต้องการความสุขจริงๆในพ้นจากความทุกข์ก็ต้องเป็นคนไม่มีร่างกาย คนไม่มีร่างกายจะมีได้ยังไงก็มีได้เฉพาะหนึ่งเราตัดกิเลสที่เป็นสมุจเฉทประหาร โดยเฉพาะอย่างนี้อย่างยิ่งเวลานี้เราจะไม่ห่วงร่างกาย ร่างกายจะปวดจะเมื่อยเป็นธรรมดาของร่างกายร่างกายจะแก่เป็นธรรมดาของร่างกาย ทางธรรมดาร่างกายจะป่วยไข้ไม่สบายเป็นธรรมดาของร่างกายร่างกายจะตายเป็นธรรมดาของร่างกาย ในเมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้วก็ต้องแก่แก่ก็มีป่วยผลที่สุดก็มีตาย ต่อจากนี้ไปเมื่อร่างกายนี้สลายตัวไม่ไรเราต้องการจุดที่มีความสุขใหญ่มีความสุขอย่างเดียวไม่มีทุกข์ก็คือพระนิพพาน หลังจากนั้นจิตใจของบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทจะมีความสุข อารมณ์จะสะอาดจากกิเลสแล้วก็เริ่มภาวนา ภาวนาให้ใจเข้านึกว่านะมาใจออกในวาทะ ถ้าเป็นอย่างนี้นะ เวลาที่จะใช้กำลังทิพยานจริงจะมีสภาพแจ่มใสมาก ในวันนี้เวลาวิธีเวลาปฏิบัติ เมื่อบรรดาท่านพุทธบริษัทเริ่มปฏิบัติตั้งวงกับปฏิบัติ แต่อันดับแรกผู้แนะนำจะให้แนะนำให้ภาวนาประมาณ10 นาที หลังจากนั้นแล้ว ก็จะมีคนเข้าไปแนะนำ ขณะที่มีคนเข้าไปแนะนำในของบรรดาท่านพุทธบริษัททุกคนถ้ามีคนไปนั่งข้างหน้าก็ดี หรือไปนั่งกลางวงก็ตาม ขอเวลานั้นทุกคนเลิกจากภาวนาทันทีไม่ต้องภาวนา แล้วเลิกจากการรู้ลมหายใจเข้าออก ปล่อยใจตามสบายแต่เอาใจเข้าไปรับฟังคำแนะนำของผู้แนะนำ ผู้แนะนำจะแนะนำในการตัดกิเลส ขณะนั้นเขาจะแนะนำในธรรมะในด้านของการตัดกิเลสเห็นโทษของกิเลส ขณะที่เราตั้งใจฟังคำแนะนำอยู่ เวลานั้นใจของทุกคนจะว่างจากกิเลสอารมณ์เป็นทิพย์จะเกิดขึ้น ต่อมาเมื่อผู้แนะนำเห็นว่ามีความเป็นทิพย์เริ่มทรงตัว เขาก็จะถามว่าเวลานี้มีความรู้สึกว่ามีผู้ใดมาอยู่ข้างหน้าบ้าง ถ้าก็ถามอย่างนี้ให้ทุกคนรู้ ใช้ยอมรับนับถือกำลังใจเป็นสำคัญให้ถือความรู้สึกเป็นสำคัญ ให้ก็ถามว่ามีความรู้สึกว่ามีผู้ใดมาอยู่ข้างหน้าบ้างถ้ามีความรู้สึกว่ามีให้ตอบทันทีว่ามีอย่ายั้งตัว ไม่ต้องกลัวผิดเพราะอารมณ์ที่มีความรู้สึกแรกจะตรงตามความเป็นจริงเสมอ ถ้าก็ถามว่าท่านที่อยู่ข้างหน้าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ถ้ามีความรู้สึกว่าผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตอบตามนั้น ถ้าว่าเวลาที่ฝึกกรรมฐานพระเทวดาก็ดีนางฟ้าก็ดีพรหมก็ดีพระก็ดีท่านมาสงเคราะห์มาก พระก็ท่านก็ถามว่าท่านคนนั้นแต่งตัวสีอะไร ถ้ามีความรู้สึกยังไงตอบตามนั้นแต่นี่หากว่าบังเอิญท่านที่ได้สมาธิมีความเป็นทิพย์แจ่มใส ท่านมีความรู้สึกก็จะพร้อมก็เห็นภาพชัดเจนแจ่มใสมาก แต่คนที่ได้มีจิตสะอาดเล็กน้อยปานกลาง จิตจะมีขณะมีความรู้สึกจิตจะเห็นภาพไม่ชัดนัก ถ้าท่านจิตสะอาดน้อยจิตมีความรู้สึกแต่ไม่เห็นภาพให้เชื่ออารมณ์ของจิต แต่ต่อไปครูก็อาจจะแนะนำให้ตัดกิเลสอีกครั้งหนึ่งเพื่อความสะอาดของจิตยิ่งขึ้น หลังจากนั้นเขาจะพาไปสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก ไปที่พระจุฬามณีเจดีย์สถาน อันเป็นสถานที่นมัสการของเทวดาและพรหม แล้วก็ในที่นั่นท่านจะพบพระพุทธเจ้าพระอรหันต์พรหมเทวดา หลังจากนั้นถ้ามีกำลังใจแก่กล้าเขาก็จะพาท่านไปนิพพานนี่เฉพาะท่านที่ฝึกใหม่นะ ท่านจะฝึกเก่าเขาจะพาท่องเที่ยวไปในภพต่างๆเพื่อการซักซ้อมสมาธิอรบรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกคน เวลานี้ก็หมดเวลาที่จะคุยตอนนี้ไปขอทุกท่านตั้งใจสมาทานศีลสมาทานกรรมฐาน